ยินดีต้อนรับ ผู้ที่สนใจในการทำรายได้ออนไลน์นะครับในการทำเงินออนไลน์กับ Gain Protocol หรือว่า Faith Protocol นะครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการรีวิวนะครับสำหรับครอบครัวที่ทำ Gain Protocol ทั้งบ้านเลยนะครับมีพ่อมีแม่มีลูกชายมีลูกสาวนะครับนี่ก็เป็นหน้าตานะครับใน dashboard ของ Gain Protocol นะครับเข้ามาก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ ดูว่าแต่ละคนนะครับเข้ามาเริ่มต้นที่20 ดอลลาร์เหมือนกันนะครับเริ่มทำรายได้เริ่มสร้างรายได้นะครับในแถบสีม่วงก็คือแถบบอกรายได้นะครับว่ารายได้รวมทำเงินมาเท่าไหร่แล้วนะครับแล้วก็ ถอนไปเท่าไหร่แล้วเหลือเท่าไหร่นะครับนี่ก็รายงานให้เห็นชัดเจนนะครับว่า เงินเข้ามาจริงถอนได้จริงเอาไปใช้ได้จริงนะครับทุกคนเข้ามาทำก็ได้เงินกันทุกคนเลยนะครับอย่างในบ้านก็ทำกันทั้งบ้านเลยนะครับพ่อแม่ลูกชายลูกสาวนะครับ แล้วก็ บางคนก็ถอนไปแล้วบางคนก็ยังไม่ถอนบางคนก็ลงไป20 ดอลลาร์แต่ได้เกิน20 ดอลลาร์แล้วนะครับ ส่วนแถบสีดำตรงนี้ก็บอกว่ามีแนะนำตรงกี่คนแล้วนะครับองค์กรทั้งหมดรวมมีกี่คนแล้วนะครับ แล้วก็มี ID ส่วนตัวนะครับบางคนได้2 ID บางคนได้4 ID นะครับแล้วก็มี ID จากทีมงานด้วยนะครับเราชวนทีมงานมาเราก็ได้ ID ด้วยนะครับ ถัดไปครับก็จะเป็นแถบสีส้มนะครับ แถบสีส้มเนี่ยก็จะบอกถึง passive income นะครับที่มาของรายได้ที่ platform ก็ส่ง upline downline มาให้เรานะครับ upline downline เนี่ยที่เขาส่งมาให้เนี่ยคนกลุ่มเนี้ยเขาจะส่งรายได้มาให้เราตลอดไปนะครับซึ่งเราไม่รู้จักไม่รู้อยู่ประเทศไหนชื่ออะไรแต่ว่าทุกครั้งที่เขาอัปเกรดขึ้นตำแหน่งสูงขึ้นตัวคุณเองจะได้รายได้จากคนเหล่านี้นี่คือข้อดีของมันนะครับ แล้วก็มาแถบสีดำต่อไปนะครับแถบสีดำก็คือเป็นแถบที่บอกถึงรายได้จากสายเลือดแนะนำตรงของเรานะครับมีแนะนำตรงได้เท่าไหร่แล้วนะครับ Level Income ก็มาจากสายเลือดแนะนำตรงนะครับแล้วก็ Spin Over ก็มาจากสายเลือดแนะนำตรงนะครับไม่เกี่ยวกับ Upline Downline 40 คนที่ platform ส่งมาให้เรียกว่าเส้นทางช่องทางรายได้เนี่ยมีหลายทางหลายเส้นทางนะครับเข้ามาเนี่ยทำงานก็ง่ายนะครับรายได้ก็หลายเส้นทางแล้วก็รายได้บางข้อรับซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ ถัดไปเรื่อยๆครับก็จะเป็นแถบสีฟ้านะครับถ้าแถบสีฟ้านี่ก็คือเรื่องราวของการรับรายได้เป็นเงินเดือน ทุกท่านเข้ามานะครับก็จะมีการสร้างองค์กรมีการซื้อแพ็กเกจมียอดรวมของแพ็กเกจขึ้นมาเขานับเป็นยอดธุรกิจของท่านเองนะครับเมื่อยอดธุรกิจเติบโตนะครับสูงขึ้นสูงขึ้นก็จะเริ่มมีเงินเดือนนะครับและ สำคัญที่สุดก็คือเมื่อยอดธุรกิจสะสมไปถึง 40,000 ดอลลาร์นะครับ ยอดธุรกิจองค์กรภายใต้สายเลือดแนะนำนะครับซื้อรวมกันขึ้นมา ยอดรวมได้มาเท่าไหร่ นับเป็นยอดธุรกิจของทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็จะเอายอดธุรกิจนี้นะครับ มาคำนวณเป็น ฐานให้เงินเดือนกับทุกคนนะครับ ถ้าใครทะลุ 40,000 เมื่อไหร่ จะได้รับรายได้ เป็นเงินเดือนนะครับเฉพาะข้อเงินเดือนเนี่ยรับตลอดชีพเลยนะครับ นี่ถือว่าเป็นความคุ้มค่าจากการทำงานกับ Gain Protocol หรือ Faith Protocol นะครับ ลงไปข้างล่างต่อครับจะเป็นเรื่องของ แพ็กเกจนะครับ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 10 แพ็กเกจนะครับ ใครที่เข้ามาก็เริ่มต้นที่แพ็กเกจ 20 เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นเมื่อต้องการเติบโตทางด้านรายได้ก็อัพแพ็กเกจขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โดยการอัพแพ็กเกจเนี่ยใช้เงินจากภายในนะครับ ใช้เงินจากภายในที่เราได้นี่แหละอัพขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องควักเงินเยอะแยะมากมายนะครับ อัพขึ้นไปในขณะเดียวกันก็คือสร้างองค์กรไปรับรายได้ไปอัพแพ็กเกจขึ้นไป สร้างองค์กรไปสร้างรายได้ขึ้นไปอัพแพ็กเกจขึ้นไปครับจนถึงตำแหน่งสูงสุดนะครับ เราใช้เงินจากข้างในนะครับ เขาไม่ได้เป็น money game ที่พยายามจะดึงเงินของทุกคนออกจากกระเป๋านะครับ แต่เขาต้องการที่จะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันชวนคนมาสร้างองค์กรแล้วก็แบ่งผลกำไรกลับคืนให้กับทุกๆคนนั่นเองนะครับ ไม่ใช่เป็นการระดมเงินแล้วก็รอรับผลตอบแทนนะครับ อันนี้ให้เข้าใจกันตรงๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการมารีวิวให้รู้กันนะครับว่าทำจริงได้จริงนะครับ ในบ้านก็ทำทั้งบ้านนะครับ เพราะว่าในการสมัครเนี่ยใช้แค่ Email กับสมาร์ทโฟน เพราะฉะนั้นใครมี Email ใครมีสมาร์ทโฟนนะครับทำได้ทุกคนทุกอายุทุกวัยนะครับ เด็กๆเล็ก ๆ ก็ทำได้หมดเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ